เกูไม่ร้องหนึ่งหนึ่งกูบ้าหรือเปล่ากูเพิ่งกูเพิ่งเคยต่อยด้วยนะครับเสี่าติกเหนือเปล่าหนึ่งหนึ่งพาติกเปล่ากี่ไรมาดิห้าร้อยหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งเหรอมาดิมาดิมาดิมามามาหนึ่งหนึ่งเหรอเออให้กูเวนเด็กเช็คเครื่องแล้วเคป่าให้กูเวนเด็กกับกูนะกับกูแหละให้กูเด็กเด็กเด็กเช็คเครื่องอะไรเฮียหูกลางมาดิมาดิเปิดหูมาดิใไฮด้านมาดิไม่กลางใไฮด้านดีกว่ามาไปกลางใไฮด้านดีกว่ามา กางไม่กลางไฮด้าเนาะเอาบ่กกลางไฮด้าเอาพิจาร์ตกเังเลยปะเอาเปานะตากูแ <available> ล <hat anda> ้วของมึงต่ก่ายกับมึงนะที่มึงอยู่ในเกมนันนไม่เอาไมเอ้ยยี้ตังฟรีรอดแล้วเออขาลุแบนแล้วครับโคโป้ยเอาเลยเอาเลย เรียบร้อยครับเคนี่แหละโต้ยไอ้เหี้ยโอยควายไอ้เหี้ยเล่นโต้ไม่ผมไม่รู้ว่าเราได้ยินอะไรไม่รู้เราได้ยินอะไรไม่รู้ต้องไม่ถามเโป้โป้โปครับน้องพี่ตาต้าเร้อขอติดต่อหนึ่งคนครับพี่อ่าลงห้องเลยครับติดต่อตามไปอ่านี่สองพันเก้าโปใช่ไหมครับพี่ใโป้โป้โป้โวย

ที่กูยุวายแ่มันก็ใหเอาไปกูอยันกูอิสวยกสวัสแสแล้วันมันดุงมันกัเดินไปด้ทดิงไอ้การยังมึงจะดุงรบัดไอ้พังทอไ่ไหวกอมจริงแต่ดังมัอนดิงไม่เข้ามางได้เก็ทุัจตลอดตีนแคบ้าละมีได้เราไปกาววัเสป็นบอร์ดพเกมรอนาวดนไอ้สวยพัผิดันมาเน้องยุ่งยุ่งยุ่งยสสยุ่งยุ่งยส่งยุ่งยุ่งยุ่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 งยุย โอ้ยตัวเลดโอ้ยได้ร oh, like ู้สองกองับเลยยับนิดเดียวเออเดียวออสาม

ขยันกเป็นใม่กูเลยไม่แพ้คิดตนได้เล็กเลกแกูจะมองก่อฝนทีติงกูมีสีละอองจากทุลีมามุกเส้นไปลุมยิงจริงเจอว่าตรงเหนือตายลาในทางกูไล่ลาในบามันตรที่เต็มกูทีทไม่ชอบเป็นคนที่รอดไปหลุดในโกงสันิทฝนละเส้นละช่องมันต้องหลดวมกกูยังวิ่งัดูทากี่บาดขันกายเป็นกอนผู้ใดที่มองอยู่วันในก็กูใจบอกด้วยกายเป็นกล้อ ไม่ชได้ไงขอฟังเสียงมาได้ไหมมึงมึงโมเสต้าเลยบอสปีกมันเยอะคือไม่ใช่คือมันเล่นมันเล่นซีอีไว้เมื่อกี้มันกดดูมาดิดูดิมันเล่นซีอีไว้บอสเรื่องทำไมตัวมันไม่ค่อยเห็นมันตอนมันไปเลยวะ บันรม,มัดไม่ค่อยเห็นตัวมาต่อยเลยดูดิก็พอเลียวไม่ได้ทีเออมึงบอกให้บอกบอกบอกว่าขอฟังเสียงมันหน่อยบอกบอก